อ่ะกินน้ำกินท่าก่อน ใครใครถือน้ำให้ตัวน้ำ
ยินดีต้อนรับสู่การอบรมนักจัดการน้ำชุมชนครั้งที่หนึ่งสำหรับไมล่งยีโมเดล ช่วงเช้ามีผู้เข้าอบรมตามกลุ่มเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ ซึ่งครั้งนี้จะมีความพิเศษ เนื่องจากมีน้องๆที่มีความต้องการพิเศษ แต่สามารถเรียนรู้และทำกิจกรรมร่วมกับเราได้จนจบกิจกรรม เป้าหมายได้เน้นที่เยาวชนเพื่อที่จะกลายเป็นนักสืบสายน้ำ สายน้ำต้นน้ำเขาเป็นอย่างไร เขาควรจะได้รู้จักกับมันเพื่อที่จะรู้ว่ามันสำคัญอย่างไร พอมันสำคัญอย่างไร ก็จะทำให้รู้ว่าควรจะดูแลปกปักรักษาให้ระบบนิเวศของต้นน้ำในเส้นทางที่เขาได้ไปเจอในช่วงเช้ามันต้องมีวิธีการทำอย่างไรบ้าง จากกิจกรรมที่ผู้เข้าอบรมได้เจอในช่วงเช้า แต่ละคนก็จะได้เข้าหลักสูตรที่เป็นธรรมชาติ ซึ่งได้แบ่งออกเป็นสามกลุ่มอย่างละเท่าๆกัน จะมีการช่วยเหลือกันตลอดเส้นทางสำหรับกิจกรรมนี้ ได้มีการผ่านลำน้ำ หินแต่ละประเภท ที่ที่เราเลือกเป็นพื้นที่ข้างๆเคียงไมล่งยี ระยะทางประมาณหนึ่งกิโลนิดๆ เพราะเราตั้งใจที่จะรับประทานมื้อเที่ยงกันในป่า สำหรับบรรยากาศช่วงเช้านี้ เข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว เป็นฤดูหมอกควันไฟป่าด้วยซ้ำ แต่ขณะที่พวกเราเดินไปตามระบบนิเวศต้นน้ำ ก็จะได้ทำให้เห็นว่าการที่เราจะใช้น้ำให้คุ้มค่าที่สุด ทรัพยากรที่สำคัญสำหรับเรา เราต้องมีการออกแบบพื้นที่อย่างไร
เขาเนี่ยนะคะ แปลว่า
เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ของเราเป็นพื้นที่ที่เป็นหลุมหลบภัย มีชีวิตและยังคงมีความชื้น ความเย็น มีอากาศที่สะอาด มอบให้กับคนที่เข้ามาอบรม รวมไปจนถึงเจ้าหน้าที่และพี่เลี้ยงที่อยู่ในกิจกรรมนี้ ในช่วงระหว่างเดินเราก็จะมีคำถามชวนคิดชวนคุยเป็น อาร์ ซี เล็กๆที่เขาสามารถค้นหาคำตอบได้ว่าถ้าพื้นที่เขาเป็นลักษณะใกล้เคียงแบบนี้เขาจะดูแลรักษามันอย่างไร เขาได้เห็นกับตาในบางแปลงที่ทำลายต้นน้ำซึ่งเกิดจากน้ำมือของมนุษย์นั่นเอง เขาจะต้องชวนคิดชวนตั้งคำถามต่อ ว่าถ้าเราเพิกเฉยอยู่นั้น การทำลายสิ่งพวกนี้ก็จะต้องทวีเพิ่มขึ้น ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะไม่เหลือน้ำที่ยังไหลอยู่ตอนนี้ให้ได้ยินเสียงนั้นอีกเลย ช่วงกลางวันก็จะมีอาหารที่ทีมงานเตรียมเข้าไปรับประทานกันใต้ร่มไม้ไผ่ ไม้ไผ่ก็จะช่วยกันพังทลายหน้าดินลำน้ำ เมนูพิเศษที่เตรียมไว้ก็จะมีเป็นแอปปลาที่ดีต่อสุขภาพ การห่อแพคเกจจิ้งก็มาจากในป่าและในแปลงของเราเอง จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเอาชีวิตรอดจากในป่าได้ โดยที่ถ้ายังมีน้ำอยู่ จะเป็นความสำคัญมากที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เราเลือกที่จะดื่มน้ำและรับประทานอาหาร หลังจากรับประทานอาหารเสร็จทุกคนก็จะอิ่ม ก่อนกลับจากเวิร์กช็อปจะมีให้แต่ละสีเลือกจุดที่ใกล้ๆไปตักน้ำใส่ขวด เพื่อจะเอากลับไปทดสอบค่า ที ดี เอส ค่า พี เอช และค่าต่างๆ เพื่อชวนคิดว่าน้ำที่เราควรจะดื่มได้เนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไร และค่าต่างๆต้องปลอดภัยแค่ไหน ช่วงบ่ายเจอกับอาจารย์ณัฐพงษ์มณีกร จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห้วยหลวงโมเดล ซึ่งเป็นศูนย์แม่ที่ทำให้เกิดการร่วมมือร่วมใจออกแบบพื้นที่ ทำให้ไมล่งยีมีทุกวันนี้ การที่เราจะใช้พื้นที่อย่างเต็มศักยภาพอย่างไร จำเป็นมากที่เราจะเข้าใจพื้นที่นั้นก่อน ฉะนั้นจึงพาทุกคนเข้าสู่บทเรียนการออกแบบพื้นที่ด้วยการจัดการน้ำของตนเอง เราต้องรู้ว่าน้ำต้นน้ำเราอยู่ที่ไหน ต้นทุนน้ำเรามีหรือเปล่า แปลงของเราควรออกแบบทิศทางอย่างไร ต้องปลูกอะไร เพื่อทำให้น้ำมีอยู่กับเราได้ใช้ตลอดปีตลอดฤดูกาล การนำหลักภูมิสังคมเข้าใจพื้นที่เป็นอย่างไร เข้าใจว่าคนที่อยู่อาศัยกินอะไร รวมไปถึงปริมาณการใช้น้ำ การเกษตร อุปโภคบริโภค พอเราเข้าใจเราจะออกแบบได้ การเก็บน้ำฝนทุกเม็ดมีความสำคัญ เราพยายามที่จะใช้วิธีการแบบคนจน เลือกจับจอบขึ้นมาก่อน ช่วงต้นจะเรียนเรื่องทฤษฎี หลังจากนั้นก็จะพาลงมือทำเลย บรรยายแต่น้อย เน้นการลงมือทำ ก็กลายเป็นว่ากิจกรรมหลังบรรยายแล้วคึกคักครื้นเครงกันมาก ทุกคนเตรียมอุปกรณ์รู้หน้าที่ แบ่งงานแบ่งคน เริ่มจากลงแปลงลองดูว่าเราจะสามารถจัดการน้ำในแปลงทดลองให้มันไปสู่เป้าหมายที่เราอยากจะให้น้ำไหลไปในกิจกรรมเวิร์กช็อปที่เจอกลายเป็นว่าแต่ละสีก็จะตั้งใจมาก ที่จะทำให้ระดับน้ำของสีตนเองมันยังไหลไม่หยุดนิ่ง เพราะว่ามันต้องไหลเชื่อมโยงกันทั้งสามสี ค่ำคืนของการถอดบทเรียนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ที่แต่ละสีจะได้ออกมาบอกว่าแบบที่เราออกแบบเกิดการลงมือทำมันจะเป็นไปได้ไหม มีคำถามข้อซักถามอะไร ในช่วงค่ำคืนก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน ทุกคนเต็มที่มากๆ สนุกกับการที่จะต้องถามตอบนำเสนอในรูปแบบของตนเอง หลายๆสีไม่ถนัดที่จะนำเสนอเป็นภาษาไทย เราก็จะได้เห็นอีกมุมหนึ่งที่เขาจะนำเสนอเป็นภาษาปากยอ ท้ายสุดก็ส่งทุกคนเข้านอนด้วยค่ำคืนของการนมัสการอธิษฐาน กิจกรรมยามเช้ากับการลงมือพาทำ พาขุดคลองไส้ไก่ หลังจากเรียนมาแล้ว พื้นที่กว้างขึ้นทุกคนก็จะแบ่งหน้าที่กันได้อย่างแม่นยำมากขึ้น สำหรับช่วงเช้าที่ได้ลงมือปฏิบัติตอกย้ำอีกครั้งว่า คลองไส้ไก่สำคัญอย่างไร การจัดการน้ำฝนให้เก็บน้ำฝนให้ได้ทุกเม็ดทำอย่างไร ให้เขาได้เห็นว่าน้ำมีชีวิตมันเป็นอย่างไร กิจกรรมมีน้ำแล้วมันสำคัญ การบริโภคต้องใช้น้ำสะอาด แล้วเราจะมีน้ำสะอาดมาใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร จะพามารู้จักกับถังกรองน้ำ ถังกรองน้ำชุมชน นำพาทำโดยของอาจารย์โจจันได แล้วนำประยุกต์ปรับใช้กับพื้นที่ชุมชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้ำ เข้าสู่กระบวนการขั้นตอนการลงมือทำ แต่ละสีก็ต้องส่งตัวแทนมาแบ่งงาน แบ่งไปล้างทราย ล้างหิน ล้างถ่าน เราต้องล้างเตรียมไว้เพื่อที่จะลดขั้นตอนการเปิดน้ำออกหลังประกอบถังเสร็จ ฉะนั้นเราล้างให้เรียบร้อย ถ้าจะให้ดีถ่านที่จะนำไปใช้ควรจะเป็นถ่านที่ผ่านความร้อน การเผาไหม้เกิน แปดร้อย องศา แล้วมันจะทำให้น้ำที่เราเปิดใช้ไม่มีตะกอนสีดำๆตกค้างเยอะ เมื่อเราทราบดีแล้วว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง งั้นมาดูตอนที่เราประกอบกัน แต่ละสีเขาก็น่ารักมากเลย ส่งตัวแทนมาที่ใช้อุปกรณ์การช่างได้อย่างแม่นยำ แต่ละสีก็ช่วยกันตามที่พาทำอย่างสนุกสนาน ความร้อนในช่วงบ่ายแอบเป็นอุปสรรค แต่ด้วยความที่เป็นข้อมูลที่เขาสนใจ ไม่มีใครไม่อยากดื่มน้ำไม่สะอาด ก็เลยทำให้บรรยากาศความร้อนกลายเป็นบรรยากาศที่ชื่นมื่น ทุกคนช่วยกันประกอบถังใช้เวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ก็เป็นอันติดตั้งเสร็จพร้อมใช้งาน พาทำถังกรองน้ำเสร็จแล้วก็สนุกสนานกันมากเลย
ทรายจริงๆใช้สองไซส์ค่ะใช้แบบเล็กกับละเอียด
งั้นเรามาถ่ายรูปกลุ่มกัน
แต่ต้องมีแบบละเอียดที่สุด
เป็นผลงานของพวกเราทุกคนเลย ถ้าไม่มีกำลังใจจากทุกคน และกำลังกายกันร่วมไม้ร่วมมือที่สามัคคีขนาดนี้ ก็จะไม่มีน้ำสะอาดเกิดขึ้นที่ศูนย์ไมล่งยี ขอขอบคุณทุกคนค่ะ ค่ำคืนพิเศษก่อนที่จะส่งทุกคนกลับบ้าน เป็นกิจกรรมที่อัดกระชับสั้น แต่ทุกคนจะเป็นนักจัดการน้ำที่มีองค์ความรู้ติดตัวไป และสามารถไปขยายผลเคลื่อนในชุมชนได้ ฉะนั้นเป็นค่ำคืนของการแคมป์ไฟ เป็นบทเพลงนำเข้าสู่กระบวนการ การตอบข้อซักถาม การแบ่งปันเรื่องราวประทับใจสามารถใช้เป็นเรื่องเดียวกันได้ ถ้าเรามีบรรยากาศที่ดี เป็นพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย
บุญชีครับที่ได้ให้ผม
พอได้ยินทุกคนแบ่งปันคุณเชื่อหรือเปล่าว่า
ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ที่นี่ครับ แล้วก็ขอบคุณ
มันเสริมพลังให้กับทีมผู้จัดทั้งตัวครูเองครูพี่เลี้ยงที่เหน็ดเหนื่อยมาตั้งหลายวัน
เอ่อครูเป้แล้วก็คุณด้านะครับที่ได้มาก็สิบิสิมาแล้วนะ สิบิสิมาสิมาสิบิมา
หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้ง เพราะทุกคนให้พลังบวกกับพวกเรามากๆ
มาสิละอาจารย์เป้อาจารย์ ด้านและสิบิมา
มันอาจจะเป็นข้อสัญญาภายใต้แสงดาวว่า เขาจะต้องกลับไปทำอะไรบางอย่าง เพื่อบ้านของเขา เพื่อคนที่เขารัก บางวันไม่ต้องลงจอบอย่างเดียว เช้าของการบริหารกายบริหารจิตก็จะเป็นเรื่องสำคัญในช่วงวันสุดท้ายของพวกเรา ออกมาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายเพื่อสุขภาพของพวกเรา นำทีมโดยพี่เลี้ยงของเราที่มีท่วงท่าที่น่าสนใจมาก กิจกรรมสามขุนพลังอีกวัน เชื่อมโยงจากการขุดคลองไส้ไก่ พาทำหลุมขนมครก มีย่ำขี้เป็นบางจุด มีการทำฝาย เราต้องทำฝายเพิ่มเพื่อชะลอความแรงของน้ำ เราชะลอความแรงของน้ำเพื่อให้ความชื้นนั้นยังคงกระจายอยู่ทั่วพื้นที่ของแปลงที่เราเลือก ที่จะให้น้ำวิ่งไป ทุกคนก็แบ่งหน้าที่กันเหมือนเดิม โดยฝ่ายหลักๆ เราใช้เป็นไม้ไผ่ อุปกรณ์วัสดุที่มีอยู่ในแปลง น้ำที่เราใส่ขวดมาได้เวลาลองมาตรวจกันแล้วค่ะ เอ๊ะ เราก็เลือกจากต้นน้ำใกล้ๆกัน แต่แต่ละสีเนี่ยจะมีผลอย่างไรกันบ้างนะ พอได้ค่าของน้ำทุกคนก็ตกใจ พื้นที่ที่เราเก็บมันใกล้กันมาก แต่ค่าต่างกัน ขอแสดงความยินดีกับกลุ่มที่มีความตั้งใจจริงๆ มีองค์ความรู้ว่ามันต้องผ่านทรายไหม มันต้องผ่านหินหรือเปล่า มันถึงจะได้น้ำขวดที่สามารถดื่มได้ พอเรารู้ว่าน้ำที่สะอาดจำเป็นอย่างไร ถ้าเรามีน้ำสะอาด เราควรมีการดื่มน้ำอย่างไร จะนำน้ำสะอาดมาใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างไร หลายคนไม่รู้ว่าการที่ดื่มน้ำมีประสิทธิภาพต้องดื่มช่วงไหน อย่างไร เมื่อไหร่ ตั้งแต่ตื่นนอนยันเข้านอน เข้าสู่คลาสบรรยาย ทำให้ทุกคนตระหนักความสำคัญไปจนถึงการอุปโภค
หกสิบห้าลิตร หกสิบปีชายประมาณ สองจุดหก
ต้องประมาณกี่ลิตรถึงจะเพียงพอต่อวันกลายเป็นว่าทุกคนเนี่ยรู้จักที่จะวางแผนการใช้น้ำในครอบครัวตนเอง
ห้าลิตร รวมทั้งหมดสิบหกจุดแปดห้าลิตรครับ หนึ่งจุดศูนย์
ในสมาชิกของครัวเรือน
ลิตรนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่ง
เช้านี้เราต้องจากกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังเป็นเช้าที่ทุกคนเนี่ยยังกระปี้กระเป๋ากันอยู่เลย ได้ยินเสียงอดครวญจากน้องๆหลายคนว่าต้องกลับบ้านแล้วหรอ มันก็ต้องกลับแล้วล่ะค่ะ มีพบก็ต้องมีพราก แต่จากกันครั้งนี้เป็นการจากเพื่อพัฒนา เช้านี้เป็นการถอดบทเรียนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อนำเสนอยุทธศาสตร์ของแต่ละคนแต่ละสีว่าจะกลับไปทำอะไร ไปขับเคลื่อนหรือไปต่อยอดที่ไหน ที่ชุมชนตนเอง หรือให้กับสมาชิกในครอบครัว ได้รู้ว่าการมาอบรมของตนเองนั้น มันจะเกิดแรงกระเพื่อมในเรื่องของการจัดการน้ำได้บ้างทุกคนก็สนุกสนานมาก
เอาไม้ อ่ะอีกรอบลูกอีกรอบ
เหมือนเป็นข้อสัญญาหนึ่งที่เขาได้เขียนอยู่บนจอว่า
ไม่ต้องดูแล้ว ไม่ต้องอ่านหรอกมันเป็นสิ่งที่เราจะไปทำอ่ะลูกอ่านทำไม
เขามีศักยภาพพอที่เขาจะนำเอาไปดำเนินต่อ
เอาเอาอีกรอบ น้องชี้ของเรา
ขอแสดงความยินดีกับน้องชิที่หนองม่วนด้วยนะคะ
พร้อมที่จะไปขึ้นเอามือพร้อมทำ
เขาตั้งใจมากเขาพร้อมที่จะกลับไปขับเคลื่อนทันที
พร้อมทำเนาะพื้นที่ที่ทำจะเป็นตรงไหนคะ
เราจะไปเอามื้อสามัคคีกันในวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ที่เรามี แท้งยักษ์อยู่แล้ว
ขยายการทำเครื่องกรองน้ำ มอบน้ำที่สะอาดให้กับพวกเขา
มีแท้งยักษ์อยู่แล้วเนาะเดี๋ยวเราไปช่วยกันทำเนาะ
เป็นช่วงของการมอบเกียรติบัตร ต้องขอขอบคุณทีมที่ช่วยจัดสถานที่ เป็นพื้นที่ของเราเอง มีอะไรก็ใช้สิ่งนั้น เป็นการมอบเกียรติบัตรที่ไม่ได้เป็นทางการมากนัก แต่ทุกคนเนี่ยก็ดูตั้งใจกันมากๆ ขอบคุณที่ทุกคนเสียสละเวลามา ขอบคุณที่ทุกคนตั้งใจเรียน แล้วก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดเวลา โดยเฉพาะทีมงานคนเบื้องหลังที่ทำให้เกิดการอบรมในครั้งนี้ ผู้สนับสนุนทุกภาคส่วน โดยเฉพาะ ยู เอ็น ดี พี ที่มองเห็นถึงเจตนารมณ์อุดมการณ์ของการทำงานร่วมกับคนทุกคนทุกประเภท ทำให้เห็นตัว เอส ดี จี เอส ที่เราตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าจะเป็นการทำงานร่วมกับผู้คนทุกคนทุกรูปแบบ สุดท้ายนี้สำหรับกิจกรรมนักจัดการน้ำชุมชน ทำไมต้องเพื่อชุมชน เพราะเราเนี่ยไม่สามารถรอดได้เพียงผู้เดียว การรอดในวิกฤตโลกแบบนี้ เราเชื่อเหลือเกินค่ะว่า ความเดือดของโลกมันต้องลดอุณหภูมิลง ถ้าเรามีความสามัคคีร่วมกัน ไม่ต้องแบ่งฝ่าย ไม่ต้องมีเงื่อนไขเยอะ ถ้าใครพร้อมทำทันที เราก็พร้อมจะยินดีเคียงข้างกัน มีการติดตามผลสำหรับการจัดการน้ำ มาเป็นครอบครัวกันแล้ว ขอให้ติดตามกิจกรรมของเราในเพจไมล่งยีได้ และพบกันสำหรับการอบรมครั้งต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ
ครับขอบคุณครับที่ ครับขอบคุณครับที่ได้มา ค่ายนี้หรือว่าได้มาอบรมครั้งนี้ดีใจครับที่ได้มาร่วมกับ อาจารย์พี่พี่เลี้ยงแล้วก็เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ เราก็เข้าใจมากขึ้นรู้จักการกรองน้ำรู้อยู่อยู่ร่วมกันหลายๆอย่างที่เราทำมาด้วยกัน คือเป็น สิ่งหนึ่งที่ ภูมิใจและดีใจแล้วก็เพื่อที่เราจะคิดถึง เพื่อนๆคิดถึงครูๆแล้วก็คิดถึงผู้ท่านแล้วก็เราจะ ไปด้วยกันใช้ งานที่เราได้เรียนมาเราก็จะไปทำ ด้วยความรักและความเข้าใจที่เราจะ ต้องทำด้วยความสามัคคีอยากให้เพื่อนๆทุกคนที่มาครั้งนี้สู้ๆครับขอบคุณครับผม
อ่าได้ความรู้แล้วก็ได้อะไรอีก
ไปที่น้ำ
เออการจัดการน้ำ แล้วอะไร เราต้อง
ไม่ต้อง
อ่าเราต้องต้องอะไร ช่วยกัน
ช่วยกัน
ช่วยกัน รักษา
ศึกษา
อ่าช่วยกันรักษา รักษาน้ำ
น้ำ
น้ำสะอาดของป หนึ่งป สอง เอ แผ่นแรกนะคะน้องแผ่นแรกสามร้อยลิตรเนี่ยก็เพียงพอต่อการที่จะใช้ใช้อุปโภคอุปโภคมีอะไรบ้างก็อย่างที่น้องอนุบาลเก่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะซักสระผมซักผ้าแปรงฟันเนี่ยเขาเรียกอุปโภคบริ